พี่นงสบายดีเอฟซีสุขุสุขคนเนอยินดีตอนหับขอสู่ส่งบูนาสาลาวมอน้เฮาสิพา,ากันไปโลงานวัดนอนทุกคนได้ยินข่าวว่ามีมลำเรื่องมาเนอะทุกคนเฮาสิไปเซียนาฮานเนาะโลแถวงานนั่นแหล,ละพาโหนงพา,งพางล,ลานไปโลคนไล่ขนาดแอร์เนอะทุกคนเนาะ ิคืนมนสไลดเดอร์ เึ้นโซ่ของกอกนาสารเดินสอที่ด้านชุกานโยรันนำมาขึ้นรถไฟว่าดีใจว่าจะยังขึ้นไหขึ้นตัวนี้คือสิบบออันตรายสำหรับสไนเดอร์หคนคนมันลายนะ dàg lá cho nhà mẹ rồi nhiều ra mô t บายดีตอน,นเศร้าๆเย้พี่น้องป้าอากาศยีน่นาวหนาวเมยงอ้วนลำเล่องเมื่อเบิดแล้วบ่สเนาะพี่น,อน้องเมื่อคืนนี้บักเด็กๆหนึง่งป้าพาลันปีข้นมึงสไลเดอร์บอยอมเมื่องเนาะทุกคนสปูกลบรีสูดไทยมันลำเล่องให้เบิ่งดอกโอ้ยมันลำเล่องเพื่อสีลำเมื่อคืนนี้โอ้ยเด็กเติมเนาะทุกคนนี่ แจ้งแล้วพากันเมื่อบาเนี่คือสิอิ่มเต็มโบกเต็มใจเลยในการบึ่งหัวลําเรืองคือสิบนาวบาันไะด <c ười> ให้ลูกให้ร้านมาเอาแรบ,บาทนี่โอ้ทนทานนี่ เบิดคืนก็นได้เปี่ยนสามาหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำนะทุกคนลานกระโสเนาะเมื่อคืนนี้ขึ้นมักสไลเดอร์เบิดคืนทุกคนเกือบเที่ยงคืนมาเนาะ้ทนทานเลยลีสปูก,ก็จนแบบว่ายืนทานเกือบบวัยเลยทุกคนเลย ตื่นตื่นเศร้ามากไอโสเนาะพ่ลกับเมย์เให้กินเมาเลยกับป้ลูกมาอยู่น้ำป่าบนนั้นดคนเลยลููนหนงาวเพา่นเนาะเป็นอะไรวันนี้สบายดีป่าลุงดูตอนเาว้าๆสบายดีป่ะลุงสบายดีุมวนว่าจ้าข้นหมวกะไลเลยคืนนี้ฮะมวนว่ะมวลว่า ทนทานเิลี่ทุกคนเลยโอ้บอยเอาเอาลงมาแต่บักสไลเดอร์ใหน้ <c oughs> นรับอือนี <c oughs> ่ย, <c oughs> ยนี่มาเดอร์รกเคยผู้ใดเนี่ยเด้อมารเดอร์มา,อรมาทนทานแท้ขึ้นบักสไลเดอร์เบิเดขึ้นก็ได้นอนเผาสปูกับเอดารอยัน อยากจะปูกับกระดาไป,ไปเซียนอาหารมาลำเลืองดูทุกคนเมื่อคืนนี้ไม่ได้เซียซ้ำเผาแต่ลานเนาะเจ้าบุนอนกับบุนอนไมา่มาตาลับก่้นคนมาขอการลับแหละมีเมืย์หนึ่งเจ้าบุนนนกับบุนอนเอาเราละพ่อแม่พี่น้องคลิปจะปูมาฮอดน,นี่งกัจจิขอจบุกขีใบเพียงสำนีก่อนเด้อพอก,กันคลิปหน้าฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจเห็นสปอยเห็นคลิปต่อๆไปในเด้อสบายดี